สวัสดีครับ ผมพี่เอกจาก Toyota โคราชหนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ วันนี้ มาส่งมอบรถที่จังหวัดราชบุรีนะครับ อันนี้ถ่ายกล้องหน้าก็ งงตัวเองครับ ตอนนี้อุปกรณ์ไม่ได้เอามาด้วยครับ ขออนุญาต รีวิวรถนะครับผม เป็น Fortuner นะครับ ที่สาคันนี้เปลี่ยนไฟนะครับ แปลงหน้านะครับผม แล้วเดี๋ยวจะตัดไปดูด้านหลัง ครับ จากเมื่อกี้ก็จะมีแปลงหน้าครับ เปลี่ยนไฟแล้วก็ตัวนี้แปลงหลังด้วยนะครับ ให้เป็นตัว จี อาร์ Sport นะครับ สังเกตได้จากจะมีฟินนะครับ ฟินสี่จุดนะครับ เป็นเหมือน สปอยเลอร์เล็กๆนะครับ บางคนก็เรียกว่าครีบฉลามนะครับอันนี้แล้วแต่การเรียก แต่ผมมองว่ามันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เพราะถ้าเป็น Legender เขาจะเป็นเรียบๆไปนะครับ ไม่มีเป็นแบบรอยเป็นเหมือนครีบฉลามอย่างนี้นะครับ ก็จะดูลงตัวมากขึ้นครับ คันนี้เดี๋ยวลูกค้า จะทำการดำเนินการตกแต่งเพิ่มเติมเองในบางส่วนนะครับ ก็ลูกค้าสั่งมาเท่านี้ตามนี้นะครับ ในส่วนของการตกแต่งรถเนี่ยครับที่ที่แปลงมาเนี่ยคือไม่จำเป็นจะต้อง สั่งแต่งเต็มหรืออะไรนะฮะเราสามารถลูกค้าสามารถ custom เลือกได้ว่าจะให้ทำตรงไหนบ้างนะครับ แปลงหลัง เปลี่ยนไฟนะครับ เปลี่ยนล้อหลังคาดำไหมนะครับ แปลงหน้าไหมอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับ เราไม่ได้จำกัดลูกค้าว่าจะต้องทำในส่วนไหนบ้างนะฮะ นี่ ไฟเรียบร้อย รอเลยนะครับ พร้อมกับแปลงหน้า จี อาร์ เท่จริงๆครับ อันนี้ขับมาส่งช่วง ถึงช่วงเย็นพอดีนะครับจะรถชนหลังเอา <laughs> คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวยังไงจะรีวิวคันต่อๆไปในคลิปหน้านะครับ ขออนุญาตส่งมอบรถก่อนเพราะเดี๋ยวจะมืดก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมครับ สวัสดีครับ
ได้ครับก็ จะหนีไปก็ได้ครับ หรือว่าถ้าอยากไปเล่นก็ได้ก็ขับไปก็ได้ ได้ได้เพื่อไปเที่ยว